โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนฟ้าห้องสั่งเดละนาง เมื่อบัดนี้ทวนความเก่าเท่าความหลังเมืองขอวังแม่นไพ่นอผ้าก่อไว้ ยังจำได้ แน่บ่ดองเดละได้ โอ้ยน้อง โอ้ ยลันนาง เมื่อบัดนี้ลืมแล้วบ่นอท่านคนสำคัญลืมแล้วบ่คนพาสร้างพากอเมืองข้อวังให้หงเหลื่อมจนวันนี้นั่นแม่นไผ คนที่เฮ็ดสร้างไว้คือหลวงปู่มหาแปงพ่อกำนันผู้เสริมแห่งแม่นพ่อสาทางเมืองคอ คนบ้านปอที่เฮาปื้มบ่เคยลืมทั้งสองทานผู้นำหมู่ก่อปั่นภาษาบ้านนั้นเปลี่ยนแปลง สู่กับความแห้งแล้งกักน้ำแกงด้วยคันดิน มีปูป้าได้หากินส่วนนี้สินบอกหาข้างบ่ต้องรอให้หลวงจ้างฝ่ายห้วยหลวงพระบางจนวันนี้มีอยู่เป็นผลบุญของหลวงปู่เป็นอูน้ำอูเขาพาเฮาได้อยู่สบาย บ่ต้องรอขึ้นป้ายเฮ็ดหน้าใหญ่ให้คนเห็น หลวงปู่เป็นคนคิดห่วมจิตกับชาวบ้านผ่านแรงใจเอามาปั้นเป็นแรงงานรวมสารกอมอาคารเรียนบ้านพักครู โรงเรียนวัดบ้านปอนั่นก็ย่อยกไว้ลูกหลานได้ใส่อ่านเขียนการศึกษาบ่ได้เหียนไหลเลียนไปสุดสายคุณแล้ว เปิดไปถึงปอ
ปีนี้เฮ็ดหลายปานใดปีนี้
สิบสองไร่
สิบสองไร่คุปีคุปีเฮ็ดเต็มบ่
เต็มสิบสองไร่
ปีมันราคาดีดีหลายๆปานใด
ถ้าปีราคาดีมันก็ผ่านอยู่เหนือหลักแสนแต่ว่าปีกายมันบ่ผ่านแสนมันได้เก็บแปดหมื่น
เออ ปีกายราคาเท่าใด
กายบาทแปดสิบตังค์
บัดปีนี้
เงินมันสด
เออปีนี้เป็นไดบัดปีนี้
ปีนี้สองบาทเศร้ามันสด
อืม ถูกกว่าเก่า
สำหรับพื้นบ้านเฮานี่เด้
อืม
บ่ได้เกี่ยวกับเขตอื่น เขตคอว่างเฮานี่ล่ะ
บัด เฮ็ดเฮ็ดมาจักปีแล้ว
เฮ็ดมา หลายปีละหกเจ็ดปีละ
ปีที่เฮ็ดเงินได้หลายที่สุดปีใดจำได้บ่
จำบ่ได้ช่วงนึงมันบ่ได้ร่วมแหม
อืม
มันบ่ได้ร่วมบิน
อืม แต่ว่าเราเราแต่มารวมแม่นบ่
แม่นเราก็เริ่มร่วมปีกายปีก่อนมานี่ล่ะ
อืมแต่ว่า
แต่ว่ามันดีกว่าเฮ็ดนาอยู่
คุ้มอยู่แม่นบ่
คุ้ม
คุ้มคุ้มค่าแรง
ก็บ่ได้ฟ้าวปานใดแหม
เออเฮ็ดเล่น
บ่ได้ยากนำรถเกี่ยวรถหยังก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อย
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปเนาะอืม
เออ แม่นเลี้ยงงัวไปนำเฮ็ดสวนไปนำ
อืม บัดเอาเอาไปขายไสนี่เฮ็ดแล้ว
เอาไปขายครับ เขตคอวังเฮานี่ล่ะ
อืม ได้แรงงานได้มาทางอื่นอยู่บ่
บ่ใช้แต่แรงงานเจ้าของคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้แบ่งผู้ใด
อืม บ่ฟ้าวบ่ฟัง
บ่ฟ้าวบ่ฟัง
อืม ได้เท่าใดก็ของเจ้าของเบิดนั่นเนาะ
ให้เท่าใดของเจ้าของเบิดอยากหยังก็ซื้อกิน
พอได้ใช้สแรงงานน่ะเนาะ
เออนี่นี่ซอยเพิ่นสีเพิ่นเอามาสีนำ
โอ้หาหาหาแรงกัน
อืม แม่น
คือคุ้นๆหน้าอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่าปิดดีเหลือเกิน ดึงออกโชว์จักหน่อยนะ ดึงออกจากโชว์จักหน่อยนะ
อสมเพิ่นดอกนั่น
เออจั่งซั้นน่ะแหมเขาบ่รู้เดะว่าอยู่ <laughs> ปิดดีปานนี้
หาไผนอติ
เออหน้าไผน้อ อย่างน้อยๆเขาก็ได้รู้แหน่เว้ยว่าผู้ใดแหน่
โอ้
แต่ว่าในหม้องตากดีเนาะ ก็ตาก
ใช่
แห้งดีมันก็ไกลไกลชุมชนแหน่อืม
แม่นช่วงนี้ก็รถบ่บ่เที่ยวปานใด
เออ
เลยถามนายกเพิ่นว่า ตากได้บ่ท่านว่า
ตากได้อยู่
ก็ตากได้ตามสบายแล้วว่ารถบ่มีใช้ดอกแถวนี้แล้วว่า
อืม บัดนี้เหลืออีกหลายปานใดม่วนบ่บ่ได้ขุด
เหลืออีกประมาณเจ็ดแปดไร่
เจ็ดแปดไร่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขุดมาครึ่งแล้วบ่
บ่ทันเครื่อง
ยังบ่ทันครึ่ง
บ่
อันเดี๋ยวนี้ขายออกไปหลายแล้วแม่นบ่
ก็ออกไปแน่แล้วล่ะ
อืม เฮ็ดไปเรื่อยๆติ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ใครก็อยู่ซื่อเนาะหลังหลังจากเฮ็ดนาแล้วก็มาลวงเฮ็ดนั่น
ไผก็อยู่ซื่ออยู่เดะ แม่น มันก็เป็นงาน วอร์มร่างกายของเรา
อืมพอได้
มันจั่งบ่ โรคภัยจั่งบ่เบียดเบียน
เอออืม ซ่อมแรงไว้
วอร์มแรงไว้
ใครกว่าไปแล่นนี่เนาะ มันได้ประโยชน์ <laughs> มันไปแล่นมันได้แต่กำลังขาเลย
มันแต่กำลังขา
เออ
คนละอย่างแล้ว แนวผู้ บ่มีอาชีพก็เฮ็ดไร่ไถนาธรรมดาล่ะ
อืม
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแกมไปนำแหน่
ยายตุ้มได้อันหลายปานใดปีนี้
ยังว่าได้แล้วอยู่จ้ะเฮ็ดสองไร่กว่า
สองไร่กว่า เอาเอามาหลายปานใดนี่ เท่าไหร่แล้วเอามา
อันออกมาแล้ว
แล้วก็เอาไปขายสดแหน่
ไร่ไร่หนึ่ง
อืม
มาแล้วไร่หนึ่ง
เออ ไอ้ตัวนี้
แค่สวนกำลังสุกนี่ล่ะกำลัง
นางเอ้ยนาง
เริ่มเมื่อวานนี่
หลวงปู่วัง
อืม
หลวงปู่แป
ใช้เวลาจักเดือนครับปลูก
ง
โอ้ยหลายเดือนอยู่เด้หกเจ็ดเดือนอยู่เด้เ
พอกำนั้น
บ่
จ็ดแปดเดือน
สายคิดพอ คนเมืองคอมอย่าสิลืมเด้อลูกหลานเขาเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยลันนาม